ใครแกล้งใครแกล้ง
งงจ้า
ใครแกล้ง
งงจ้า
ใครแกล้งจัดการมัน พี่พี่แจ๊แกล้งเหรอ อันนี้นะก็เอามาโยนเล่นพังหมดดูซื้อมาก็ต้อง กี่บาทไม่รู้สี่สิบเก้าป่ะ ฮะใครกินข้าวอยู่
เก้า
ใครทำหกอ๋อมดกินข้าวอยู่ อ๋อน้องแม็กบอกมดกินข้าวอยู่เว้ยว้าปาปาปา พ่อถอยก่อนอ๋ออ๋อบอกให้พ่อถอยก่อนได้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 
นั่ง
อ๋อให้พ่อไปนั่งนี่แหละอ๋อได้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 น้องแม็กบอกให้พ่อมานั่งนี้นะ พ่อถอยก่อนพ่อถอยก่อนนั่งนั่งมันบังคับมันบังคับ เอากี่รอบเนี่ยวันนี้กี่รอบพอแล้วเข้าบ้าน เดี๋ยวเปลี่ยนมานั่งเก้าอี้ตัวนั้นดีกว่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมย้อนแสง ได้มุมมาแล้วได้มุมมาแล้ว พบกับโอ่งโบราณ โอ่งมังกรแม็กบอกทิ้งขยะทิ้งขยะเอ้ยตรงนี้ขายได้เนี่ยเอาไว้ตรงนี้ เออ ใครจะซื้อก็ซื้อเด้อเลขนี้ เลขอะไรเก้าเจ็ดสองตัวพอ เออบึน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 เอ้ยมาเบียดพ่อแล้ว เอ้ยยังนะจ๊ะ ไอ้นู้นอีกแล้วกี่รอบเนี่ยวันนี้ เข้าบ้านแล้วนะคุณมาแท้แค่นี้แหละ เอ้ย เห็นเว้ยไม่ได้นะมีต่อดูดิ โอ้ยเห็นตูดโถ่แค่นี้แล้วกันกางเกงก็ไม่ใส่ เห็นตูดเดี๋ยวโดนบล็อกนะความวุ่นวายของน้องแม็กเนี่ยนะ นะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ